วันเด็กแห่งชาติเดิมจัดในวันที่ 3 ตุลาคม เช่นเดียวกับชาติต่างๆ ตั้งแต่ปี 2498 แต่เป็นช่วงฤดูฝนไม่สะดวกแก่เด็กและผู้ปกครอง คณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้เปลี่ยนเป็นวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคม มีการจัดงานวันเด็กแห่งชาติใหม่ ตั้งแต่ปี 2507 เป็นต้นมา ส่วนหนังสือวันเด็กเล่มแรกจัดพิมพ์ในปี 2502 นอกจากมีสาระน่าอ่านสำหรับเด็กแล้ว ยังอัญเชิญพระบรมราโชวาท คติธรรมของสมเด็จพระสังฆราช และคำขวัญวันเด็กจากนายกรัฐมนตรี ลงพิมพ์เป็นประเพณีจนปัจจุบัน พระบรมราโชวาทพระราชทานลงพิมพ์ในหนังสือวันเด็ก ได้รวมพิมพ์ในคำพ่อสอนเล่มแรกด้วย กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย